น่าฮักเนาะ เนี่ย เห็ดปวก ถ้าเพิ่นโดนกินหลายแล้วนะ เนี่ย นี่ก็เห็ดคือกัน อันนี้ก็แม่น เอาหลายอยู่เด้นั่นแม่นั่น นั่น นี่ เพิ่งนี่แหละ เห็นปะ พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ รีบตั้งใจเบิ่งดีๆ ก่อนเด้อ มันแม่นบ่ ว้าย แม่นอีหลี กราบสวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เย่ เจอกันอีกแล้ว จุดนัดหมายเดิมอยู่ในป่านั่นเองนะคะ <laughs> มื้อนี้รีบพาเข้าป่าคือเก่า หลังจากที่ช่วงเช้า ช่วงเช้าเนาะ ติดเก็บจัดการธุระเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าเมื่อเช้านี่ฝนตก แล้วคราวนี้ช่วงบ่าย อากาศดีนะคะ แดดออกนะคะคุณ จะรออะไรนะคะ เข้าป่าค่ะ หาเห็ดค่ะ วันนี้จะเอากะว่าจะได้เห็ดหยังกะสิเอาเด้อมื้อนี้ รวมเห็ดน้ำหมาก เห็ดหยัง เห็ดหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าสิเลือกเอาแต่แบบดอกอ้อๆๆ ตั้งใจสิเอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว นึ่งตำแจ่วนั่นเอง ไป หาเห็ดกันดีกว่าค่ะ หาเห็ดนะคะ เดิน ขึ้นมานี่เจอเหมือนเห็ดปวกนะ แม่นบ่วะ เห็ดโคน เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อ่ะ เห็ดปวก ถ้าเพิ่นโดนกินหลายแล้วนะ ก็ได้อยู่ เห็ดปวกนี่ แซ่บอยู่ จนว่าพลุ่นเบิด ได้บ่ฮะ ได้อยู่ดอกเนาะ ดอกงามอยู่ ได้ ดอกนี่เป็นจังได เดี๋ยวลิ้นจะให้เบิ่งดอกนี่นะ โอ้ย เพิ่นบ่ไหวแล้วล่ะ เฒ่าแล้วเนาะ ว่าบ่ มันคือได้อยู่ โอ้ย ขาเพิ่นงามอยู่เด้ เว้ย มีหอดตัวทาก เบิ่งกัน ตัวทากน้อย ได้บ่ ได้อยู่แหละ โอ้ บ่ไหว เอาขาก็แล้วกัน ขาเพิ่นแซ่บ ตัดเอาขา เห็ดโคนนอร์เวย์ ภาษานอร์สก็เอิ้นรีมซบ รีมซบนะ อันเนี้ยแซ่บ ได้อยู่นะ ได้หมู่หนึ่งหลายเติบ ดอกตะเมาะตะแมะพุ้นน่ะ เห็นไหม อันนี้ก็ได้ เนี่ย นี่ก็เห็ดคือกัน อันนี้ก็แม่น เอาหลายอยู่เด้นั่นแม่นั่น นั่น นี่ เห็นปะ โอ้ย อันนี้จนว่าบ่เหลือแล้ว พุ่น พุ่นดอกหนึ่งอยู่พุ่น เดี๋ยวลิ้นจะพาไปเบิ่งนะ เดี๋ยวเก็บไปเทื่อละดอกเฮา โอ้ยพรุ่นเบิดเบิ่งเลย ได้อยู่ โอ้ยเสียดายเสียดายเห็ด ได้อยู่แล้ววะ สองดอกได้อยู่ ดอกนี้เป็นไง เป็นดอกนี้เป็นจังได ได้อยู่นะลินว่า จังได เห็นไหม ได้ปะ ได้อยู่แต่เล่นก้มให้เบิ่งจักหน่อย นั่น สวยอยู่ได้ล่ะ นั่นเนาะว่าปะ สวยอยู่ได้อยู่เห็ดโคนโชคดีได้นี่ยางมาเมื่อนี้มาเจอ ได้อยู่เบิ่งดอกนี่ได้เป็นไง ดอกนี้ก็งามอยู่ได้ล่ะ โดนกินน้อยเดียวว่าเป็นหยังดอก นั่นสองดอกน้อยๆเอาปะตาฮัก หันไปทางพุ้น สองดอกนี่เห็นไหมนี่ สองดอกนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ น่าฮักอยู่ ตัดขาเพิ่น ก็จะอันบางคนถามเนาะว่าอันรสชาติเป็นจังไดรสชาติคือกันเลยกับเห็ดโคนบ้านเฮานั่นเห็ดปวกบ้านเฮารสชาติคือกันเลย หวานหวานเพิ่นสิออกหวานหวานหนึบๆนะ แต่ว่าแค่ว่าลักษณะเพิ่นบ่คือกันซื่อๆ แต่ว่าสีก็คล้ายๆกันเด้ล่ะนะเห็นบ่ สวยตาฮักปะ <laughs> กำลังจุ่มพอดีกินเลย โชคดีนะเนี่ยเล่นมา เจอเนี่ย พุ่นเหลืออีกดอกงามๆเล่นภาพไปเบิ่ง ดอกเป็นน้อยๆพอดีกิน ตาหักแต่ดอกนี่งามบักอย่างคักเลยนี่นั่น นั่น งามๆ รีมซบเด้อนี่ภาษานอร์เวย์เรียกรีมซบ นี่อีกบ่ฮะ ตาหักดอกนี่งามดอกนี้เป็นตาหัก หลายเติบอยู่หั่น นี่อีกบ่ฮะ บ่มี เบิดล่ะ หลังจากที่เงยหัวขึ้นจากเห็ดเมื่อกี้นะคะ ก็มีโทรศัพท์เข้ามา ก็มีบริษัทนะคะ <laughs> โทรมาให้ดิฉันไปสัมภาษณ์งานอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่างานจะเข้าบ่อยมาก <laughs> เนาะเพราะว่าช่วงนี้อันลิ้นที่เฮ็ดสิรับงานจะบ่แบบว่าเป็นงานไอเป็นคล้ายๆถ้าเรียกเราเขาจะเรียกงานพาร์ทไทม์ไงก็เพราะว่าลิ้นจะมี plan สิย้ายกลับไทยเนาะถ้าเป็น FC ลิ้นก็สิรู้ประมาณนี้อยู่แล้วว่าลิ้นมี plan สิย้ายกลับไทยปีหน้าลิ้นก็เลยรับงานเฉพาะงานที่แบบว่าเป็นงานพาร์ทไทม์เป็นงานชั่วครั้งชั่วคราวอหย่างประมาณนี้น่ะนะกับเมื่อกี้ก็เงยหัวขึ้นจากเห็ด บริษัทการโทรมาให้ไปสัมภาษณ์งานอีกแล้ว เป็นโรงงานพวกไอ้เกี่ยวกับพวกแพ็คของพวก packing อย่างประมาณเนี้ยเพราะว่าไอ้ลิ้นสิมีประสบการณ์ด้านเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับโรงงานอีหยังเสียหลาย เพราะว่าลิ้นเคยเฮ็ดเกี่ยวกับโรงงานขนมปังโรงงานเบเกอรี่โรงงานเนื้อโรงงานอีหยังเนี่ยหลายโรงงานก็เลยแบบว่าลิ้นก็เลยอันเขียนใบสมัครงานไว้ในกับเกี่ยวพวกงานโรงงานเกี่ยวกับอัน public อีหยังจังซี่นะมันก็เลยอันคล้ายๆมันก็เลยหลาย แต่ว่าไว้มื้อนี้ก็จะว่าหมานทั้งเฮ็ดหมานทั้งงานก็ยังว่าก็เลยล่ะก็เคยเฮ็ดไปเพราะว่าลิ้นก็ได้เปรียบตรงที่ว่าลิ้นสมัครงานก็ถ้าลิ้นสิเฮ็ดนั่นก็บ่ยากเพราะว่าถ้าคนที่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานมาแล้วเนี่ยถ้าเฮาเขียนประวัติกรอกประวัติลงไปโดยเฉพาะยิ่งถ้าเฮามีใบขับขี่มีรถมีหยังสิจะหางานได้ง่ายนั่นล่ะลิ้นก็เลยชิวๆกับงานไปก็งานใดบ่มักไปเฮ็ดเทื่อสองเทื่อถ้าบ่มักก็คือเซาเฮ็ดไปแล้วก็สมัครงานใหม่ไปเรื่อยอีหยังประมาณนี้เพราะว่าลิ้นก็บ่ได้คิดจะจริงจังอีหยังกับงานประมาณนี้น่ะนะเพราะว่าเฮามีแผนสิย้ายกลับอยู่แล้วอยากเฮ็ดงานเกี่ยวกับนี่แหละพาร์ทไทม์อะไรประมาณนี้แหละหมากก็หลายหลายได้อยู่นี่แต่ดอกน้อยๆงามๆโอ้ยเพิ่นโดนกินหมดละพุ่นน่ะอุ้ยว้ายตัวทากตัวอีน้อยๆสไนเหลือน้อยๆจังซี่บ่ย่านบ่ย่านดอกมันเป็นหลุยๆมันเป็นดึนๆน่ะนะนั่นพี่ดอกนี่ว้าสไนเหลือหลายอีหลีว้ายสามตัวทิมย่านว้ายสามตัวนี่เลือกเอาดอกน้อยๆนี่ดีกว่าเนาะเอื้อยานเอาดอกน้อยๆนี่แหละเอาไปแกงเอาไปนึ่งดอกน้อยๆจังสิแต่ดอกใหญ่ๆเล่นบ่เก็บนะปกติมันจะบ่เก็บนะเนี่ยไปปนกันลิ้นอยากให้เบิ่งเห็ดดอกนี่เด้อเห็ดดอกนี่ใหญ่ใหญ่งามเป็นตะนายป๊าดเหลืองบานเพอเวอร์อยู่นี่เดี๋ยวลิ้นสิเก็บเพิ่นก่อนเก็บสวยๆตั้งใจเก็บกันนะแห่งมีท่านผู้ส้มอันว่าลิ้นเก็บเห็ดมุนอยู่ลิ้นกับบ่แม่น professional เนาะเบิ่งในป๊าดดอกเห็ดเนาะลิ้นก็จังซี่ล่ะลิ้นเป็นคนมือหนักจักหน่อย เก็บงามๆก่อนป๊าดสะอ่อนเห็ดดอกนี่สมัยใหญ่โพดพ่อบักโม่บักแตงพี่น้องพุ่นน่ะ อยากได้แต่รุ่นนี้เนาะ อันถ้าได้รุ่นนี้นั่นบ่หาดอกนี่ปนอิ่มเลยเบิดครอบครัว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เนี่ย ลิ้นว่าลิ้นเจอคือเห็ดผึ้งหวานแต่เฮ้อ เอาคือสมาสิหมานแถนอมือนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งกันเด้อ แม่นบ่ แม่นบ่
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อลิ้นตั้งใจเบิ่งดีๆก่อนเด้อมันแม่นบ่ ว้ายแม่นอีหลี เอ้า คือสิหมานทั้งงานทั้งอันโอ้ย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อ้าแม่นอีหลีดอกแรกเลยแห่งปีเลยนี่เห็นบ่ เป็นดอกแรกแห่งปี ป้าดดอกเห็ดคือเป็นจังสั้น เห็ดเผิงมาแล้วเห็ดเผิงหวานมาแล้วบาดนี้ เดี๋ยวเล่นเสียน เฮ้ยกล้องขึ้นดีๆก่อนอะ แม่นอีหลีแม่นอีหลีคนหยังคือหมานแท้มือนี่ลิ้นคือหมานแท้ แต่ว่าดอกเพิ่นบ่งามแม่เล่นบ่รู้ว่าสิได้บ่เด้อ นั่น ป้าดตัวดอกเห็ดมื้อนี้เป็นมื้อหมานเด้อพี่น้องเด้อขอบอกไปก่อนเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อหมานของลินดาเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้แต่ว่าดอกเพิ่นบ่งามกะสร้างหมานคือเก่า มึงแน่ มึงแน่ เพิ่นอันนี้เด้อเพิ่นเดี๋ยวนึกฝังเพิ่นไว้ เพิ่นสิอันนี่เอาอันหม่องเพิ่นเปื่อยออกก่อนนี่ดอกแรกแห่งปีเลยเด้อ ดอกแรกแห่งปี นี่ ดอกแรกแห่งปี นี่เด้อมาแล้วเด้อบาดนี้เอาคือสิมาได้งานอัน ตอนอันเฮ็ดเพิงมาเถอะบาดนี้มันไม่ยุติธรรมนะมันไม่ยุติธรรม นี่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ แม่นอีหลีพี่น้องว้าลิ้นดีใจลิ้นคือหมานแถมมือนี่แหม่ เห็ดผึ้งหวานมาแล้วนะคะ ประเทศนอร์เวย์นะ มาแล้วนะคะ แต่ยังไม่เยอะนะคะ พี่น้องแมนแมนอีกบ่ฮึเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวที่หาก่อนเด้อ แมนบ่นั่นอันนี้แมนบ่เห็ดหยัง นี่แมนบ่ บ่แมนอันนี้เห็ดไข่ลิ้นบ่กินอันนี้ลิ้นบ่กินเห็ดอันนี้ แม่คือสิมีดอกเดียวบัดนี้พี่น้องเอาแมนอีหลีแมนอีหลี ว่าลิ้นเห็นอีกแล้วนะเห็ดเผิง โอ้แต่ว่าอันนี้ดอกใหญ่โพด ลิ้นบ่กินดอก มันสิพามาเบิ่ง โอ้ใหญ่หลายก็บ่เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาอยากเนาะเบิ่งเนี่ยล่ะ แม่นอีหลี โอ้ยมันใหญ่โพด เบิ่งเนี่ย เธอถึงสิหายโอ้ยมันโอ้ ใหญ่โพดอีพ่ออีแม่ข่อยเบิ่งเนี่ยล่ะ ได้บ่พี่น้อง ได้บ่ ได้อยู่ดอกเอาข้างหน้าอ้าวยางมา มาเจอเห็ดจุ่มนี่คืองามแท้ เป็นตะออแต่แอะอยู่ เดี๋ยวเล่นสิพาเบิ่งเด้อ งามอีหลี เบิ่งได้ล่ะ เหลืองสวยสวย อ้าวมือนี่คนหมานเนาะนี่เนาะไปเก็บเฮา อ้าสีมา มาโผดมาโพดแท้สีเห็ด <laughs> สวยขนาดอ๋อดอกน้อยหลายเล่นก็บ่อยากเก็บนะ เนาะ เลือกเอา เฮ็ดตะอ้ออยู่ ซ้ำนี่เด้อพอแกงแซ่บลิ้นมานี่เนาะ นะ เอาอันนี้บ่ต้องเก็บเลย เนี่ย อันนี้ นั่งหน่อยอยู่ นะ เห็นไหม สีสวยดิ พอแล้วอันนี้ไม่ต้องเอาดอก ไป ดอกบ่ค่อยงามปานใดเนาะ โอ้ยดอกบ่งาม ได้บ่นี่ ยังได้อยู่แหละ บ่ต้องตัดขายโอ้ย ได้ไหม ได้อยู่นะ โอ้สมากรอบมากอันนี้แท้ พวกนี้จังไหนจังเป็นลี่ดีคักดีแน่ปานนั้นเนาะโอ้ย พวกนี้สิเอาอันนี้ออกพวกนี้ล่ะ พุ่นน่ะ ไปลี่จังไหนกระดอกกระเดีย นี่ล่ะ ข้างในดอกเห็ด น่ะ <laughs> อยู่ข้างในหลายจนอันบ่มีไผแตะต้องเพิ่นหลายจนว่าบักยางงามเลย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะตรงนี้ล่ะ ปวดพ่อ มื้อนี้แหม เป็นหยังคือจังหมานคักแท้มื้อนี้แหมคือเป็นจังซั่น เบิดล่ะ ดอกเห็ด <laughs> งามคักงามเลย เจออีกละ ถ้าดอกงามๆ ฟังเนี่ย โอ้ ขาบ่ต้องตัดยากเลย เปาะไอ้แปะ ข้างกันก็มี ดอกนี่ดอกงาม นี่แหละดอกเห็ด ดอกงามดี อันนี้ เห็ดดอกนี้มางามแท้ โอ้ย มาเสียบเจาะ อย่างสวยเลย สวยอยู่นะ ดอกน้อยอยู่บ้าง ดอกนี้เป็นจังได เป็นตางามแต่ดอกนี่ ดอกเห็ดนะ เบิ่งดูนี่ ดอกนี่ ตะไนจ้ะ ดอกเห็ดนะ มาปวดจ้ะ เจอเพิ่นอยู่ในป่าอีกแล้ว นี่บ่ต้องตัดยากเลย เห็ดกรอบกรอบเบิ่งแหน่ บ่ต้องตัดขายาก นั่น เห็นไหม พอแล้วบ่ ได้อยู่นั่นนี่ นะ วางให้เพิ่นเอาไว้นี่ ดอกมันใหญ่จ้ะ ปาด ดอกใหญ่หลายก็บ่เป็นตากินเนาะว่าบ่ แม่ ขึ้นน่ะ เห็ดกรอบคักกรอบแน่ อ่ะ โอ้ย อันนี้เอาบ่ได้แล้วแหละ อันนี้เป็นจั่งใดบ่ เห็ดเราเป็นแปลกๆ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ถ้าเอาอยู่บ่นี่ ได้อยู่ดอก เจอป่านี่แฮงมุ่นอุ้ยปุ้ยบาดนี้ อ๋อ เป็นอีหยัง คือมาเป็นจั่งซี้ เหมือนมีคนมาอันนี้เพิ่นบ่ฮะ เลือกเอา มีคนมาย่างเหยียบเพิ่นประมาณนั้นน่ะมั้ง เบิ่งลักษณะ อันนี้ได้บ่ โอ้ย จับแฮงก็บ่ได้ เพิ่นกรอบคักหลายแหม นั่น ดอกเห็ด เอ้า สองดอกพี้ก็มี เอ้า โอ้ย หมุนแล้วบ่เอาดอก ได้ส่ำนี่ล่ะ นะ ตอนนี้ลินกะเดินออกมาแล้ว ออกมาจากป่า เดี๋ยวก็ โอ้ย แดดส่องบ่ กะสิกลับไปรถเลย <laughs> อาจจะเอียงๆ จักหน่อย เพราะก็ลินแขวนกล้องไว้ต้นไม้ มื้อนี้จังได๋ลินกะขอปิดคลิปส่ำนี้ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวกาฬสินธุ์อาภัพตกอับ <laughs> พลัดพรากจากถิ่นกำเนิดมาอาศัยอยู่ที่ประเทศอเมริกาเยอะแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กาฬสินธุ์ไวกิ้งด้วยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบ ถ้าชื่นชอบ เจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่าถ้ามีเวลานิดๆหน่อยๆ ชั่วโมง 2 ชั่วโมง เดี๋ยวลินกะสิพาออกมาเก็บคือเก่าตามอุปนิสัยอัธยาศัย อิหยังเขาเอิ้นอิหยังก็แล้วแต่ whatever เนาะ ก็สิออกมา พาออกมา เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ